คอนเสิร์ตแล้วค่ะอยากให้เบิร์ดพูดถึงภาพรวมคอนเสิร์ต
ภาพรวมคอนเสิร์ตคือ คอนเสิร์ต ดอกขนนกกับดอกไม้ปีนี้นะครับ เป็น duet ของเบิร์ดและสี่สาว สี่สาวเทเวศของเรา
อนุว่าบางโพไม่ใช่นะ
คือมีตินา มีใหม่แน่นอนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็น the original ดอกไม้ของเรายังไงก็ต้องมา แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่า เข้ามาปีนี้แล้วจะ น้อยกว่าปีที่แล้วไม่มีไม่มีครั้งที่สี่ก็จริงนะครับ แต่ว่า โอ้โห มันเลิศที่เห็นที่เห็นที่เห็นกันเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเองครับ เห็นในคอนเสิร์ตปั๊บโอ้โห หนักกว่านี้หนักหนามากๆเลย
ไม่ใช่น้ำหนักนะเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ก็
พยายามพยายามพยายามกันอยู่พยายามกันอยู่ และก็มีพี่ปุ๊
ค่ะ
พี่ปุ๊นี่เป็นคู่จิ้นของเบิร์ดนะครับ
นี่
คนเดียว คนเดียวเลยนะครับ
คนแรกคนแรก
แล้วก็เป็นคนแรกแล้วก็ ไม่บอกว่าพี่ปุ๊ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้เหมือนที่อื่น
อืม
พี่ปุ๊ก็เลยทำครับ ส่วนว่าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยว
มีเซอร์ไพรส์
ลองแคะกันนะครับแคะกันไม่ได้ ส่วน ในคอนเสิร์ตของเบิร์ดเนี่ยจะต้องมีน้องใหม่คนหนึ่ง ทุกคนก็ต้องรู้ว่าเขาเขาคนนั้นคือใครในตอนนี้ก็คือน้อง ลีเดีย ร้องเพราะมากมากเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะครับได้ร้องเพลงคู่กันได้ร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกครับ คือภาพรวมครับ
Yeah, yeah, yeah.
และแต่ละสาวแต่ละสาวนี่จะต้องมา duet กับพี่เบิร์ดมีโชว์ไฮไลท์เด็ดๆอะไรมาเล่าให้ฟังฟังบ้างนะเริ่มที่พี่ใหม่ก่อนครับ
เริ่มที่พี่ใหม่ใช่ไหมคะก็แค่มากับป๋าก็เด็ดแล้วค่ะ ทุกดอกไม้เด็ดหมดเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าเราจริงๆก็ต้องใช้คำว่าเหมือนเรางัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพิเศษพิเศษออกมา แต่ไม่อยากใช้คำว่างัดเพราะทุกอย่างมันกองรอกันอยู่มาตั้งแต่เนิ่นนานเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่า แค่ใหม่กับพี่นาซึ่งยืนพื้นกันอยู่ตรงนี้แล้วเป็นดอกไม้เจ้าเด็ดของพี่ขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วยังมาเจอพี่ปูนชลีน้องลิเดียพูดได้เลยว่าใครที่มีตั๋วอยู่แล้วคุ้มแน่ๆคุ้มแน่ๆอันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อโฆษณานะคะ แต่ต้องการให้คุณเก็บบัตรดีๆ แล้วมันมันเลิศจริง ๆ ครับ
อืมครับ ต่อไปครับ
พี่นาครับ
นี่นะ
ก็ อย่างที่บอกดีใจทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ด ค่ะ
โอ้ยมีซีนแบบนี้ด้วยนะเว้ยเฮ้ย
จิ้มกันเองก็ได้จิ้มกันเองแล้ว
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคอนเสิร์ตขนนกครั้งเนี้ยก็เป็น เป็นอีกคอนเสิร์ตที่พิเศษมากสำหรับตินาแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่จะต้องต่างจากคอนเสิร์ตที่ ก่อนหน้านี้ของตินา
ค่ะ
นะคะขนนกกับดอกไม้มันก็ต้องเป็นต้อง duet เรื่องการร้องอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เราจะมา duet เต้นกัน
ใช่
นะคะก็จะมาดูซิว่าใครจะเป็นคนที่จุดไฟบนเวทีได้ก่อนกัน
โอเคโอเค โอเคโอเค
ค่ะ
พี่นีนาบอกแล้วจะถึงคิวพี่ปุ๊นะฮะมีอะไรมาโชว์บ้าง
พี่พี่เหรอ
ครับ
ก
ขึ้นมาแบบ
สู้เขา
เอาสู้อยู่เลย พี่เบิร์ดอุตส่าห์เป็นจิ้นแรกของเขาขอบคุณพี่เบิร์ดก่อนแล้วก็ทีมงานด้วยที่เอาพี่ปุ๊มามาเป็นดอกไม้อีกดอกหนึ่งนะคะพวกนี้เขาดอกไม้ในสวนในสวนพี่ดอกไม้ป่า แบบป่าๆหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะเคยเห็นพี่ปุ๊ เล่นเคยเล่นอะไรไปแล้วที่นี่จะไม่ที่นี่จะมีอะไรใหม่ที่มันจะต้องว้าวมันจะต้องไม่ธรรมดา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยยอมเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมากๆแล้ว
มันสุด
ว่าเป็นเกียรติมากๆเลย
มันสุด มาก
มันจะต้องว้าว
งานนี้ทุกคนบอกให้ระวังพี่ปุ๊นะคะระวังพี่ปุ๊ดีๆค่ะ
ระวังพี่ดีๆค่ะ
costume นี่โอ้โห ห้องห้องใครไม่รู้
พี่ยังนึกไม่ถึงเลย
เวลาผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ยมันโอ้โห
โอ้โห company นะฮะ
เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะรอคอยจริงๆแล้ววันนั้นนะเราจะได้เจอกันว่า พวกเรามีอะไรทีเด็ดเนี่ยพี่บุ๊คนี่เด็ดจริงๆนะฮะบอกแค่เนี้ย
เด็ดยังไงบ้าง
เด็ดจริง
บอกได้ยังไงเราไปดูสิ
บอกก็ไม่เด็ดสิคะ
เรายังไม่เคยทำตัวอย่างนี้มาที่ไหนมาก่อน
ซีนจิ้นมันจะขนาดไหนคะซีนจิ้น
จิ้นกับพี่เบิร์ด
จิ้นกับพี่เบิร์ดมันจะขนาดไหนคะ
โอ้โห
เปิดจากก็ French kiss ก่อนเลยค่ะ
ยังไงพี่ปุ๊เตรียม
จิ้นสุดเลยค่ะ
วันนี้มีออเดิร์ฟไหมครับไหนลองลองแบบเรียกน้ำย่อยจิ้นกับพี่เบิร์ดจิ้นกับพี่เบิร์ดมีซีนไหม
พี่ปุ๊หรือใครคะพี่ปุ๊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 แทรกเข้ามาสิคะเขาอยากจะให้ตัวยังไงฮะ
ใครก็ได้
แป๊บนึงกล้องทางซ้ายเก็บไม่ทันครับ
พี่เป็นคนที่เริ่มนะที่เริ่มแล้วปกติพี่เบิร์ดก็จะแบบ นี่แค่น้ำจิ้ม
อย่าถามถึงพี่นะของพี่มันลงลึกอ่ะ
ฉันไม่กล้าสู้หรอกยังไง
ค่ะ
น้องเล็ก
อ้าวน้องเล็กครับน้องเล็กพี่กินของเราครับ
พี่เรียกกังวลตรงไหน
คือครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาร่วมงานกับพี่ๆเขาก็ต้องทำให้มันดีที่สุดแล้ว energy ต้องมากสู้พี่เขาให้ได้นะคะคือ energy พี่เขาล้นล้นตลอด แล้วก็ดีมากๆได้รับแต่ positive energy ตลอดเวลา แล้วก็งานเนี้ยมันจะมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก มันจะมีซีนเด็ด ๆ เยอะมาก คือได้เห็นแล้วได้ <gasps> เราจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ <laughs> ใช่ แล้วก็มี duet ที่เจ๋งๆ ทั้งนั้น แล้วก็เพลงต่างๆ เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทำใหม่
ใช่
จะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
คืออยากจะบอกทุกคนว่าที่ยืนทั้งข้างๆเบิร์ดทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ guest เลยนะครับ เป็น host นะครับ เป็น chair host นะครับ เป็น host เหมือนเบิร์ดนะครับนะครับ แต่ว่าพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ งานนี้ guest ของเราคือคนดูครับ
แน่
อ้าว
เอานี่ไง
อ่ะพี่เบิร์ดพูดสรุปฝากคอนเสิร์ตหน่อยครับ
อ้าวสรุปแล้วเหรอ ยังไม่ทันที่เลย
นี่ก็เซอร์ไพรส์แล้ว
โชว์เมื่อสักครู่เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์นะพี่
โอเคครับ โอเค ก็คนที่ยังไม่มีบัตร ก็ สาธุ เมื่อพี่เบิร์ดไม่รู้ช่วยยังไงนะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ย เท่าที่เห็นอยู่นะครับว่าเกิดจากความรักจริง ๆ คือน้องน้องก็รักเบิร์ดพี่เบิร์ดก็รักเบิร์ดเพื่อนเบิร์ดก็รักเบิร์ดน้องเบิร์ดก็รักเบิร์ดและเบิร์ดก็รักทุกคนและทุกคนก็รักทุกคน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อพวกเราเป็นตัวแทนความรักของทุกคนมาให้ความเผื่อแผ่ความรักด้วยกันกันกันนะครับ
Dream for Love
Dream for love.
Dream for Love นะคะ
I love you.
เย้เย้เย้
เชื่อ